แปลงมุมแบบนี้เลยราคาเป็นมิตรด้วยนะครับ สองจุดสามเก้า นะครับพฤกษา สี่สิบห้า แล้วนี่เองนะครับ ได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ตารางวา สามห้องนอนนะครับก็จะจอดรถค่อนข้างสะดวกเลยแหละโซนหน้าบ้านนะครับมุมมองนะครับ ติดฝ้าให้เรียบร้อยนะครับฝ้าหน้าบ้านนะครับ มามาดูข้างบ้านกันก่อนนะครับ ก๊อกสวิตช์มีให้ครบนะครับท่านสมาชิกเจ้าของบ้านนะครับ จะต่อเติมเป็นห้องเพิ่มก็ได้นะฮะตรงนี้นะเป็นห้องขนาดใหญ่ได้เลยอันนี้มุมมองห้องซักล้างนะครับมองมานะสายเจไดใจดีสายจุ้เหม่งนะครับก็สามารถให้มาอยู่หลังนี้ด้วยกันได้นะครับพื้นที่เพียงพอสวนสาธารณะนะครับก็เทศบาลเขาก็เอามาลงให้ครบๆหมดละห้องน้ำชั้นล่าง กระเบื้องปูให้ชิดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมอง ที่มองจากตัวหน้าครัวนะครับไปยังตัวหน้าบ้านนะครับ ก็สามารถจัดโซนเป็นโซนทานข้าวโซนนั่งเล่นนะครับได้หมดนะครับพามาอย่างตัวครัวแล้วนะครับเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับจะต่างกับพวกบ้านป้ายแดงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะโล้นๆเลยนะครับไม่มีอะไรให้นะครับพื้นก็จะเป็นพื้นเป็นพื้นทรายนะครับพี่ๆก็ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับอันนี้เราปูกระเบื้องให้หมดละนะครับนี่ครับ ติดหลังคาติดฝ้าให้นะครับเป็นฝ้าไม้ซ้อร่องติดประตูโรงครัวให้ด้วยนะครับเวลาทำกับข้าวกลิ่นก็จะ ไม่เข้าไปรบกวนคนที่อยู่ในส่วนของโถงของตัวบ้านก็สำหรับ เอฟ ซี ที่แบบว่ามีงบสองล้านนิดๆเป็น choice ที่ good choice มากนะครับ สองจุดสามเก้า ล้านได้แปลงมุมแปลงริมหรือว่าเป็นไซส์มหาชนเลยนะครับหลายๆท่านก็จะหาไซส์ประมาณนี้นะฮะแปลงริมใหญ่กว่าสิบแปดวามีไหมฉันมีงบสองล้านนิดๆนะครับไม่ถึงสองล้านกลางนะครับหลังนี้นะครับแนะนำสามห้องนอนนะครับชั้นสอง สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับมีช่องแสงให้นะครับ ขยับมาก็จะเป็นห้องนอน ห้องที่สองมีช่องแสงให้สองด้านนะครับ มุมมองนะครับ มุมมองก็จะเป็นแบบนี้ ต่อเนื่องไปยังห้องน้ำนะครับมีหน้าต่างให้นะครับสูบบุหรี่นะครับก็เปิดหน้าต่างให้อากาศได้โฟลว์จะได้ไม่ต้องสะสมความร้อน แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับห้อง master ก็ได้ไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ แปดมุมยี่สิบเจ็ดวาสามนอนสองน้ำนะครับราคา สองจุดสามเก้า ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สี่ เก้า สี่ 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 ไลน์ ไอ ดี ดี ดอท โฮม วันนี้ไปละบาย